มาย้อนรอยกับศัตรูตัวเก่าอีกตัวในภาค GT ซูเปอร์หมายเลข 17 กันเถอะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการ The Enemy นะครับผมวันนี้ผมจะเอาศัตรูจากดราก้อนบอลภาค GT มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับ นั่นก็คือเจ้าซูเปอร์หมายเลข 17 นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าพอมีภาคดราก้อนบอลซูเปอร์แล้วเนี่ย พวกเรื่องราวของในภาค GT ก็ถูกแบบว่าหักล้างออกไปเยอะมากจากภาค GT นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับในเมื่อดราก้อนบอล GT เนี่ยมันเคยมีตัวตนอยู่พักหนึ่งแม้ว่าจะไม่ถูกนับเป็นจักรวาลหลักก็ตามแต่ว่าซูเปอร์หมายเลข 17 ตัวนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่อยู่ในดวงใจของผมนะครับแม้ว่าในของภาคซูเปอร์เนี่ยหมายเลข 17 เขาจะเป็นคนดีๆไปแล้วมีครอบครัวก็เรียบร้อยไปแล้วเหมือนกัน วันนี้ผมก็จะเอาเรื่องราวของหมายเลข 17 ที่เป็นตัวซูเปอร์มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับดูหน้าตาของมันสิครับหน้าตามันนี่ตัวร้ายชัดๆเลยนะซึ่งก็จะมีเรื่องราวอะไรยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวไปพูดคุยให้ฟังกันในคลิปนี้นะก่อนอื่นก็ต้องมาแนะนำตัวละคร หมายเลข 17 ก่อนนะครับ คือถ้าบอกว่าหมายเลข 17 นะครับ นับมาจากของภาค Z นะ ก็คือเขาอยู่คู่กับหมายเลข 18 แล้วเราก็จะได้รู้ว่าหมายเลข 18 เขาเนี่ยไปมีครอบครัวกับคูริรินเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แล้วหมายเลข 17 ก็หายไปเลยครับผม ไม่ได้มีบทบาทอะไรหลังจากที่จบภาคของเซลล์ไปแล้วเนาะ ก็ได้รู้ว่าเขาถูกปลดระเบิดที่อยู่ในร่างกายออกไปจากคำขอของเทพเจ้ามังกรไปแล้วนะ แต่ว่าก็มีโผล่มาแวบๆให้เราเห็นนะครับในตอนที่ว่าพวกชาวโลกเนี่ยมีการมอบพลังให้โกคูเพื่อใช้บอลเกงกิโจมตีใส่จอมมารบูนะครับ ก็มีแวบๆที่เราเห็นว่าหมายเลข 17 เนี่ยเขาก็ชูมือมอบพลังให้กับทรงโกคูด้วยเหมือนกันนะครับ และทีนี้บทก็หายไปจนมาโผล่ในภาค GT ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทำให้เข้าใจกันไปเลยว่าอ้อเป็นภาคต่อของภาคดราก้อนบอล Z สินะนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่อย่างที่ว่าไปนั่นเองนะครับ ก็มีการเดินทางตามหาดราก้อนบอลไปสู้กับเบบี้ไปใช่ไหมครับ ซึ่งซูเปอร์หมายเลข 17 เข้ามาหลังจากที่จบศึกของเบบี้นั่นแหละครับ โดยที่ว่าเล่าถึงตัวหมายเลข 17 ต่อก่อนนะครับว่าเขาเนี่ยก็ยังอยู่ในโลกมนุษย์ตามปกติไป แต่วันหนึ่งอยู่ๆนะครับเขาก็มีการปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็เข้าโจมตีทรังค์ซะอย่างนั้นเลยครับผมซึ่งการเข้าโจมตีทรังค์ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นจุดกำเนิดของการที่เขาได้ร่างใหม่ของเขานั่นเองนะครับซูเปอร์หมายเลข 17 นะครับถ้าเอาจากต้นกำเนิดของเขาเขาเกิดจากการที่หมายเลข 17 ที่ดรเกโรกับดรมิวที่มีการสร้างหมายเลข 17 ที่เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเขาจะใช้ชื่อคำว่า Hellfighter หมายเลข 17 นะครับผมซึ่ง Hellfighter หมายเลข 17 อันเนี้ยมารวมร่างกับหมายเลข 17 ที่อยู่ในโลกยุคปัจจุบัน เรียกว่าพี่น้องฝาแฝดของหมายเลข 18 นั่นแหละนะครับพอมีการมารวมร่างกันปุ๊บก็ให้กำเนิดเป็นซูเปอร์หมายเลข 17 นั่นเองนะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะมีคุณสมบัติที่ค่อนข้างจะครบถ้วนในฐานะที่ว่าเป็นมนุษย์ดัดแปลงตัวหนึ่งจะมีได้เลยนะครับเพราะว่าตัวซูเปอร์หมายเลข 17 นะครับเขาจะมีเป็นอุปกรณ์ดูดพลังงานอยู่ที่มือของเขาด้วย ซึ่งอันนี้ก็คือสามารถใช้ดูดพลังงานได้อย่างมหาศาลแล้วก็ถ้าเกิดว่าดูดพลังงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยศัตรูยิงอะไรมาดูดศัตรูยิงอะไรมาดูดปุ๊บมันจะทำให้พลังของตัวซูเปอร์หมายเลข 17 เพิ่มขึ้นไป เรื่อยๆด้วยนะครับแล้วนอกจากนั้นแล้วนะครับด้วยความที่เป็นมนุษย์ดัดแปลงหมายเลข17ที่เป็นตัวดั้งเดิมอยู่ใช่ไหมเขาจะมีคุณสมบัติของความเป็นพลังที่อนันต์นะครับผมก็คือพลังที่ไร้ขีดจำกัดนั่นเองทำให้มีคุณสมบัติทั้งเป็นมนุษย์ดัดแปลงที่มีพลังอันไร้ขีดจำกัดแล้วก็เป็นมนุษย์ดัดแปลงที่สามารถดูดพลังของศัตรูเข้ามาได้ด้วยนั่นเองนะครับถือว่าเป็นศัตรูตัวหนึ่งที่น่ากลัวมากๆเลยนะส่วนในแง่ของการโจมตีนะครับเขาก็สามารถโจมตีด้วยท่าไม้ตายที่เป็นลูกบอลพลังที่เป็นสีส้มตามปกตินะครับอันนี้ก็คือจะเห็นแบบหลายตัวละครสามารถใช้ได้แต่ว่ามันจะมีท่าไม้ตายที่เป็นลูกบอลสีดำนะครับซึ่งอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่าชื่อภาษาไทยมันชื่ออะไรนะแต่ว่าถ้าเป็นข้อมูลตามภาษาญี่ปุ่นอย่างนี้ที่ผมดูอยู่เนี่ยผมแปลเป็นไทยให้นะครับก็คือเป็นลูกบอลสายฟ้านรกนั่นเองนะครับคุ้นๆว่าเคยมีชื่อภาษาอังกฤษของมันด้วยนะครับนั่นก็คือ Electric Eclipse Ball นั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็นอีกท่าหนึ่งนะแต่ว่าผมเรียกว่าลูกบอลนรกสายฟ้าอย่างนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นภาพรวมว่าในแง่ของการต่อสู้เวลาที่เขาสามารถดูดพลังได้เขาก็สามารถที่จะเอามายิงพลังอย่างเงี้ยได้อย่างไร้ขีดจำกัดแต่ว่าความน่ากลัวก็คือศัตรูที่ต่อสู้กับซูเปอร์หมายเลข17เนี่ยยิงพลังไปเรื่อยๆและโดนดูดอย่างเงี้ยคนที่ต่อสู้ด้วยเนี่ยพลังหมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วก็พร้อมที่จะโดนซูเปอร์หมายเลข17สังหารได้เมื่อไหร่ก็ได้นะแต่ว่าไม่ต้องดูดพลังก็ได้นะบางทีเขาก็มีความแข็งแกร่งของร่างกายที่มหาศาลมากอยู่แล้วนะครับมหาศาลยังไงเดี๋ยวนี้เราไปคุยกันในบทบาทเนาะแต่ว่าจุดอ่อนของตัวหมายเลข17อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการดูดพลังเนี่ยแหละครับเป็นจุดแข็งแล้วก็เป็นจุดบอดในตัวนะก็คือเวลาที่มันดูดพลังปุ๊บเนี่ยมันจะมีช่องว่างถ้าเกิดว่าศัตรูโจมตีพร้อมกัน2คนปุ๊บอีกคนนึงยิงพลังโจมตีรัวๆให้ซูเปอร์หมายเลข17เนี่ยมันค่อยๆดูดพลังไปเรื่อยๆใช่ไหมและอีกคนนึงหาจังหวะพุ่งเข้าโจมตีใส่ร่างกายโดยตรงของซูเปอร์หมายเลข17อย่างเงี้ยก็ทำให้หมายเลข17ถึงแก่ความตายได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็คือเราจะได้เห็นในบทบาทด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบทบาทภาพรวมดีกว่าว่าซูเปอร์หมายเลข17มันออกมาในเหตุการณ์ไหนแล้วก็มีประเด็นอะไรที่เราสามารถพูดคุยแล้วก็สามารถเพิ่มเติมวิเคราะห์กันได้จากข้อมูลการปรากฏตัวของซูเปอร์หมายเลข17บ้างนะครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของการปรากฏตัวของซูเปอร์หมายเลข17นะครับอย่างที่บอกว่ามันเกิดจากการรวมร่างของหมายเลข17ที่เป็นตัวตั้งต้นแล้วก็เป็นหมายเลข17 Hellfighter ที่ดร.เกโรกับดร.มิลมีการสร้างขึ้นมานะครับซึ่งไอ้2ตัวนี้นะครับมันก็ต้องมีการเรียกหากันนะครับพอมีการเรียกหากันปุ๊บมันจะทำให้เกิดรูช่องว่างอันนึงซึ่งเป็นรูเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกที่เป็นนรกนั่นเองนะครับซึ่งอันเนี้ยพอมันเกิดเป็นโลกนรกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีพวกตัวละครเก่าๆครับผมที่ปรากฏตัวขึ้นมาให้พวกเราได้หายคิดถึงกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นนับปะไซไบแมนหรือจะเป็นแบบริวที่เป็นลูกน้องของดร.มิลอย่างเงี้ยก็หลุดมาที่โลกมนุษย์เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็โดนพวกนักรบแซดเนี่ยค่อยๆไล่จัดการไปทีละตัว2ตัวทีละตัว2ตัวนะครับแต่ว่าศัตรูที่น่ากลัวที่สุดเลยก็คือไอ้ Hellfighter หมายเลข17เนี่ยแหละครับนอกจากที่ว่ามันจะทำให้เปิดประตูนรกแล้วดร.เกโรกับดร.มิลแล้วก็ไอ้ตัว Hellfighter เนี่ยจะโผล่มาที่โลกมนุษย์แล้วด้วยนะครับมันยังมีอีกจุดประสงค์หนึ่งนั่นก็คือการเปิดประตูรูนี้เพื่อที่จะดูดซงโกคูและก็ขังซงโกคูเข้าไว้ในนรกนั่นเองครับซึ่งตัวนี้เราจะได้เห็นโกคูเข้าไปต่อสู้กับฟรีเซอร์แล้วก็เซลล์ในนรกด้วยนะครับผมคือแบบเซลล์กับฟรีเซอร์มันไม่ได้ออกมาในโลกของมนุษย์นั่นเองนะแต่ว่าตรงนั้นอาจจะไม่ใช่ประเด็นสลักสำคัญนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงหมายเลข17เป็นหลักใช่ไหม ซึ่งหมายเลข17มันก็มีการปรากฏตัวขึ้นมาบนโลกนะครับโดยที่ว่าตัว Hell Fighter เนี่ยมันก็ร่ำร้องนะครับจะตามหาหมายเลข17ใช่ไหมแต่ว่าตัวหมายเลข17ตัวตั้งต้นเนี่ยมันไปเจอกับหมายเลข18ก่อนแล้วก็จะดึงมาเป็นพวกนั่นเองนะครับด้วยความที่ยังคิดอยู่ว่าเอ้ยก็ยังไงก็เป็นพี่น้องฝาแฝดกันนะเนาะก็จะมาชวนหมายเลข18เนี่ยมาเป็นตัวยิ่งใหญ่ด้วยกันนะครับแต่ว่าคูริลินเองก็เข้ามาขัดจังหวะการพูดคุยทำให้ตอนนั้นนะครับคูริลินโดนหมายเลข17ที่ตอนนั้นมีจิตใจชั่วร้ายไปแล้วใช่ไหมโจมตีใส่เข้าตายเลยครับผมแล้วตรงเนี้ยก็สร้างความแค้นให้กับหมายเลข18มากเลยว่ามาฆ่าสามีฉันทำไมอ่ะอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่าตอนนั้นหมายเลข18ก็สู้หมายเลข17ไม่ได้ครับหมายเลข17ก็โจมตีเข้าไปโดยที่ตอนนั้นน่ะหมายเลข18เข้าใจว่าหมายเลข17เนี่ยกลัวว่าถ้าโจมตีหมายเลข18แรงเกินไปปุ๊บร่างกายจะระเบิดแล้วก็จะได้รับความเสียหายอย่างหนักนั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้เก็บไว้เป็นประเด็นคุยตอนท้ายอีกทีนึงนั่นเองนะแต่ทีนี้หมายเลข17ที่มาเจอกับหมายเลข17ที่เป็น Hell Fighter นะครับมันก็มีการรวมร่างกันซึ่งตอนนั้นก็คือพวกโกฮังเบจิต้าโกเทนทรังส์อูบุอย่างเงี้ยก็มีการกวาดล้างไอ้พวกศัตรูที่มันหลุดมายังโลกมนุษย์แล้วเนาะมันโผล่มาปุ๊บมันก็ต้องกลับไปโดนฆ่าตายไปนั่นเองนะครับและทีนี้พอดรเกโร่ดรมิวมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาหมายเลข17ก็อยู่2ตัวพร้อมกันแล้วก็ทำการรวมร่างกำเนิดเป็นซุปเปอร์หมายเลข17นั่นเองนะครับซึ่งไอ้ซุปเปอร์หมายเลข17ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามีความโหดเหี้ยมเป็นอย่างมากเลยนะครับโหดเหี้ยมขนาดที่ว่าขนาดแบบตอนนั้นตัวท็อปนะเบจิต้าก็สู้ไม่ได้ครับผมดรมิวดรเกโร่ก็มีการคุยกันว่าเนี่ยเพื่อแผนการอันสมบูรณ์แบบของพวกเรานะพวกเราก็เลยต้องขังเจ้าซงโกคูอยู่ไว้ในนรกเพราะว่าเจ้าซงโกคูมันน่ากลัวที่สุดยังไงถ้าเกิดว่าไอ้คนที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างนั้นเนี่ยมันอยู่ในนรกเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะครับก็สร้างความโมโหให้กับเบจิต้าว่าเฮ้ยชาวไซย่าที่แข็งแกร่งที่สุดยังอยู่ตรงนี้อีกคนนึงด้วยก็เข้าต่อสู้กับซุปเปอร์หมายเลข17และแน่นอนว่าพี่เบจิต้าของเราก็เละเลยนะครับผมโดนโจมตีโดนซ้อมซะเละเลยนะแล้วก็พวกลูกๆก็ไม่ไหวครับผมโกฮังโกเทนทรังส์อูบุรวมพลังกันก็ไม่สามารถทำอะไรเจ้าซุปเปอร์หมายเลข17ตัวนี้ได้นะครับมันก็ค่อยๆโชว์พาวเก็บไปทีละคน2คนเก็บไปทีละคน2คนนะครับแล้วก็ต้องตัดเนื้อเรื่องมาที่ตัวโกคูที่ว่าไปต่อสู้กับเซลล์ต่อสู้กับฟิสเซอร์นะครับเอาโดยสรุปก็คือว่าสามารถหลุดออกมาได้ด้วยการช่วยเหลือของพิโกโร่ครับคือพิโกโร่เนี่ยเขาเคยตายในภาคของเบบี้ไปนะครับก็คือตอนนั้นดาวโลกแตกนะครับแล้วก็พิโกโร่ก็สลายไปกับโลกใช่ไหมแล้วพอสลายไปกับโลกปุ๊บด้วยความเป็นคนดีของพิโกโร่เขาก็ไปอยู่ที่สวรรค์นะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องทำตัวเป็นคนเลวเพื่อที่จะโผล่มาที่นรกนะครับคือแบบโจมตีคนในสวรรค์นะแล้วก็โดนท่านเอ็นมันเนี่ยสั่งให้ตกลงมาที่นรกซะเลยนะครับพอมาตกที่นรกปุ๊บเนี่ยก็ใช้พลังของตัวเองผสานกับเดนเด้ในการเปิดช่องว่างให้โกคูเนี่ยกลับไปที่โลกมนุษย์ได้นะครับพอโกคูกลับมาที่โลกมนุษย์เสร็จปุ๊บตอนนั้นทุกคนก็รอดแร่กันแล้วนะครับแล้วโกคูก็ต้องเข้าต่อสู้กับซุปเปอร์หมายเลข17ครับผมซึ่งแม้ว่าโกคูจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับหนึ่งคือเขาเป็นเด็กครับผมเขาก็ไม่สามารถแสดงศักยภาพได้ขนาดนั้นนะแล้วถ้านับพลังในร่างที่เป็นไม่ใช่ซุปเปอร์ไซย่าโฟอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้หนีกับเบจิต้ามากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกับเบจิต้าที่ร่วมมือกับทุกคนทุกคนทุกคนเข้าต่อสู้กับซุปเปอร์หมายเลข17แน่นอนว่าก็ยังเอาชนะไม่ได้ใช่ไหมครับพอเอาชนะไม่ได้เสร็จปุ๊บโกคูก็คงไม่สามารถเอาชนะซุปเปอร์หมายเลข17ได้ด้วยครับแต่ทีนี้เนี่ยโกคูก็แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าโฟเพื่อเข้าต่อสู้นะครับผม ซึ่งในสถานการณ์นั้นเหลือแค่โกคูคนเดียวที่สามารถต่อสู้ได้นะครับอันนี้อยากจะย้อนรอยให้นิดนึงว่าช่วงที่ต่อสู้กันตอนนั้นน้องปังก็มีเข้ามาร่วมต่อสู้ด้วยอะไรเงี้ยนะแล้วดรเกโร่ก็โดนเก็บไปนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นประเด็นให้เห็นเล็กๆน้อยๆกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับความเศร้าของตัวละครชั่วร้ายนะครับว่าหมายเลข17แกหักหลังฉันอีกแล้วเหรอนะครับคือตอนนั้นเนี่ยปังเขาไปจับตัวดรเกโร่เป็นตัวประกันแล้วก็บอกว่าให้ดรเกโร่เนี่ยสั่งให้ไอ้ซูเปอร์หมายเลข17เนี่ยมันหยุดนะไม่งั้นจะหักคอทิ้งซะเลยแล้วทีนี้ไอ้ซูเปอร์หมายเลข17มันก็เล็งไปทั้งปังแล้วก็ดรเกโร่นะครับแล้วดรเกโร่ก็งงว่าเอ้าทำไมอ่ะแล้วดรมิวก็เฉลยให้ว่าตอนที่มีการสร้าง Hellfighter หมายเลข17เนี่ยนะฉันมีการดัดแปลงข้อมูลเล็กๆน้อยๆให้มันเป็นแบบ Machine Mutant ของฉันโดยเฉพาะและตอนนี้มันก็สมบูรณ์แล้วแกก็หมดประโยชน์แล้วล่ะดรเกโร่เอ๋ยนะครับก็คือดรมิวหักหลังดรเกโร่นั่นแหละนะแล้วดรเกโร่ก็โดนกำจัดทิ้งไปโดยที่ว่าปังหลบทันนะครับแล้วก็เนี่ยแหละการต่อสู้มันก็ตุ้มปัดตุ้มเป๋ไปจนทุกคนแบบหมอบหมดเลยแล้วก็กลับมาที่ว่าโกคูกลับมาแล้วก็ต่อสู้กับซูเปอร์หมายเลข17ในร่างของซูเปอร์ไซยาโฟนั่นเองนะครับซึ่งความเป็นพลังของซูเปอร์ไซยาโฟตรงเนี้ยโกคูก็จะได้รู้แล้วว่าไอ้หมายเลข17ตัวนี้นะครับมันมีความสามารถในการที่จะดูดกลืนพลังของศัตรูให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะพลังขึ้นเต่า10เท่ายังเอาไม่อยู่เลยครับผมคือโจมตีเข้าไปไอ้ดูซูเปอร์หมายเลข17มันก็ฟินไงโอ้ได้ดูดพลังขั้นสุดยอดเข้ามาพลังเพิ่มขึ้นพลังเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้โกคูเนี่ยตึงมือเหมือนกันนะครับจนต้องใช้พลังขั้นสุดยอดคือการระเบิดตัวเองครับผมก็คือว่าโกคูเนี่ยไปล็อกซูเปอร์หมายเลข17ไว้นะครับซึ่งการไปล็อกไว้ต้องก็ทำให้ไอ้ซูเปอร์หมายเลข17เนี่ยมันไม่สามารถสลัดหลุดได้นะครับและจังหวะนั้นโกคูก็ใช้พลังในการระเบิดตัวเองเหมือนที่เบจิต้าทำนั่นแหละครับพอระเบิดตัวเองเสร็จปุ๊บปุ้ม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 เสร็จแล้วยังไงครับโกคูก็ลงไปนอนแอ่งแมงเลยครับผมกลับสู่สภาพเดิมครับผมสภาพเด็กนะแล้วก็ไอ้ซูเปอร์หมายเลข17เนี่ยมันก็บอกเองเลยว่าถ้าตอนนั้นมันกาง barrier ช้าไปอีกนิดนึงแล้วก็ป่านเนี้ยฉันคงเสียหายอย่างหนักเป็นแน่แท้ก็โกคูก็บอก กาง barrier ไว้อย่างนั้นเหรอเนี่ยน่าเสียดายจริงๆเลยอะแล้วก็โกคูก็ถือว่ายอมแพ้เกือบจะยอมแพ้แล้วนะตรงนั้นนะแล้วไอ้ซูเปอร์หมายเลข17เนี่ยมันก็จะใช้ท่าไม้ตายที่บอกเมื่อกี้แหละครับลูกบอลนรกพลังไฟฟ้านะจะยิงโจมตีใส่โกคูครับแต่ว่าขณะที่กำลังจะยิงโจมตีหมายเลข18ก็โผล่มาซะดื้อๆเลยครับผมโผล่มาแบบงงๆนะครับแล้วก็มีการมาต่อว่าหมายเลข17ที่ทำให้คุริลินต้องตายไปกล้าดียังไงมาฆ่าคุริลินนะก็มีการพูดจายั่วแล้วก็ทำเป็นข่มขู่หมายเลข17นะครับว่าหมายเลข17เนี่ยไม่กล้าโจมตีตัวเองเพราะว่าตอนนี้ตัวเองมีระเบิดอยู่เนี่ยถ้ากล้าโจมตีก็โจมตีเข้ามาเลยเด้นะครับและทีนี้ไอ้ด็อกเตอร์มิวอะครับที่อยู่ห่างๆเนี่ยตลกมากคือแบบมันก็ไม่รู้อีหน่วยอีเหน่อะไรนะครับบอกว่าเฮ้ยซูเปอร์หมายเลข17ตอนนี้นะแค่ระเบิดจากตัวมนุษย์ดัดแปลงเนี่ยมันทำอะไรแกไม่ได้อยู่แล้วแกโดนไปแกก็ไม่เจ็บไม่คันนะเพราะฉะนั้นจะลังเลอยู่ทำไมเล่ารีบโจมตีมันไปสิแล้วก็มีการไปด่าซูเปอร์หมายเลข17อีกนะครับว่าโอ้ยไอ้คนขี้ขลาดทำไมไม่โจมตีสักทีวะ <laughs> นะครับพอด่าไอ้คนขี้ขลาดปุ๊บซูเปอร์หมายเลข17หันมาบอกว่าฉันไม่ใช่คนขี้ขลาดไม่ใช่คนน่าสมเพชอะไรทั้งนั้นนะเว้ยแล้วก็โจมตีใส่ด็อกเตอร์มิวด็อกเตอร์มิวตายแบบ ไม่น่าเลยนะ ไม่น่าไปหาเรื่องเขาเลยอะนะครับก็พอดร.มิวตายเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาต่อที่หมายเลข18กับหมายเลข17นะครับคุยกันต่อแล้วทีนี้หมายเลข17มันก็ตัดสินใจว่าจะโจมตีแล้วแต่ว่าตัวหมายเลข18มันก็บอกว่าฉันเองก็ไม่คิดจะยืนอยู่เฉยๆหรอกนะและก็ยิงโจมตีรัวๆเข้าไปนะครับซึ่งตรงนี้โกคูก็ได้สังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งว่าตอนที่ซูเปอร์หมายเลข17มันจะดูดกลืนพลังใช่ไหมมันจะมีช่องว่างเต็มไปหมดไร้ซึ่งการป้องกันเลยครับผมและจังหวะที่มันไร้ซึ่งการป้องกันอย่างเงี้ยโกคูก็อาศัยจังหวะนะครับช่วงที่หมายเลข18ยิงพลังโจมตีต่อเนื่องใส่ซูเปอร์หมายเลข17โกคูก็ไหลไปกับพลังของหมายเลข18แล้วก็พุ่งเข้าทะลวงร่างของซูเปอร์หมายเลข17ด้วยท่าหมัดมังกรระเบิดครับผมซึ่งท่านี้ก็โจมตีเข้าไปบลัวนะครับแล้วก็ซูเปอร์หมายเลข17ถึงกับเป็นรูเลยครับผมพอเป็นรูเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนั้นโกคูก็อาศัยช่องว่างอีกตอนหนึ่งในการยิงพลังคลื่นเต่าโจมตีซ้ำเข้าไปครับซึ่งการยิงพลังโจมตีคลื่นเต่าซ้ำเข้าไปตรงนี้นะครับทำให้หมายเลข17ไม่สามารถดูดกลืนพลังได้ทันท่วงทีก็เลยสลายไปนั่นเองครับซึ่งตรงนี้นะครับก็ทำให้หมายเลข18ก็ต้องเสียใจนะครับคืออย่างที่บอกนะมันเป็นพี่น้องฝาแฝดกันยังไงก็แบบพี่น้องตัวเองมาทำเรื่องแบบเนี้ยหมายเลข18ก็เสียใจเป็นธรรมดาว่าทำไมต้องฆ่าคุริลินด้วยล่ะนะครับแต่ว่าตรงนี้โกคูก็มีการมาพูดให้หมายเลข18ฉุกคิดนิดนึงนะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะว่าหมายเลข17อ่ะมันรู้ว่าหมายเลข18อ่ะไม่มีระเบิดอยู่ในตัวแล้วแต่ว่าที่ไม่ยอมโจมตีอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเพราะความรู้สึกพี่น้องที่มีต่อกันหรือเปล่านะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับเป็นไปได้เนาะเวลาแบบตัวร้ายบางทีจะทำร้ายคนที่ตัวเองรักอย่างเงี้ยมันก็ไม่ทำนะแล้วหมายเลข18ก็ฟังแล้วก็จุกนิดนึงนะครับสุดท้ายแล้วก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วมีทางเดียวคือต้องใช้ดราก้อนบอลในการคืนชีพคุริลินกลับขึ้นมานั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นตัวร้ายอีกตัวหนึ่งนะครับที่ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็สร้างความเหนือชั้นให้เราเห็นแต่ว่าฉากตายผมว่ามองย้อนกลับไปเนาะมันก็ดูตายง่ายไปนิดนึงนะครับแหมจุดอ่อนของมันก็คือชัดเจนแล้วก็ใช้โกคูแค่ร่างเด็กก็สามารถต่อยทะลุได้แล้วอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นตัวละครที่แบบยกบทเด่นบทปราบศัตรูให้กับหมายเลข18กับโกคูเล่นซะอย่างนั้นเลยครับผมพวกเบจิต้าโกฮังโกเทนอูบุนอนแอ่งแมงครับผมโดนซ้อมแล้วก็เรียบแป้เลยนะครับผมจนมารู้ตัวอีกทีหนึ่งปุ๊บก็อ้าวกำจัดหมายเลข17ไปแล้วเลยนี่ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆนะครับในรายการ The Enemy ที่ยกศัตรูเก่าๆใน Dragon Ball GT มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะท่านผู้ชมท่านใดมีข้อมูลเสริมข้อมูลอยากพูดคุยอยากแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเจ้าซุปเปอร์หมายเลข17ตัวนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้แหละสำหรับศัตรูในคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรจากเรื่องไหนก็ต้องรอติดตามกันสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ